สวัสดีครับ Somkid นะครับผม ครับวันนี้นะครับ อากาศดีนะครับ ฝนตกฟ้าครึ้มๆนะครับผม อ่านะครับ อากาศ เย็นสบายนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็เวลาขับรถนะครับ เปิดแอร์นะครับ มันก็จะมีไอเย็นนะครับ ข้างในและข้างนอกนะครับ ผสมผสานกันนะ และทำให้เกิด ฝ้านะครับในขณะขับรถ นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีไล่ฝ้ากระจกของ Mazda CX-3 นะครับผม นะครับ ไล่ฝ้ากระจก Mazda CX-3 นะครับ สมมุติว่าเราเปิดแอร์นะครับ เปิดอุณหภูมิที่เย็นนะครับ เกิดมีฝ้าที่กระจกนะครับ กระจกหน้าหรือว่าที่กระจก ด้านข้างนะครับผม นะครับ วิธีการไล่ฝ้านะครับที่กระจกนะครับ ด้านข้างนะครับ หรือว่าด้านหน้านะครับ ที่มันเกิด ฝ้านะครับ เกิด ฝ้าหมอกนะครับ ที่กระจก ขับรถไม่สะดวกนะครับ ครับ เราเปิดแอร์นะครับ วิธีการนะครับผม วิธีการนะครับก็ให้ ลดอุณหภูมิลงนะครับ จากที่เปิดแอร์นะครับ อุณหภูมิจะเริ่มต้นที่ สิบแปด นะครับ ครับ ความเย็นก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นสีน้ำเงิน นะครับ ถ้าเราจะให้ฝ้ามันหายนะครับ ครับ จากหน้ากระจกของเรานะครับ ก็ ปรับ ปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้มาที่สีแดง ครับ สีแดง มันจะเป็นองศา สามสิบสอง ก็อยู่ในระหว่างสีแดงครับผม ครับ สีแดงแล้วก็ให้ขึ้นสีส้ม ไฟสีส้ม เอ ซี นะครับ จากนั้นก็ เพิ่มพัดลมนะครับ เพิ่มพัดลมนะครับ เพิ่มพัดลม เพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนวอลลุ่มนะครับ ครับ ก็ให้เพิ่มพัดลมนะครับ ครับ จากนั้นก็ ให้ปรับ ปุ่มที่มีการ ลมนะครับ มาที่ ที่ตัวฟอนต์ด้านหน้านี่ครับผมนะครับ ครับ เห็นไหมครับ ลมมันก็จะไปที่ด้านหน้านะครับ นะครับ ลมก็จะไปที่ด้านหน้านะครับ สีแดงมันทำให้เกิดความร้อนนะครับ ความร้อนก็จะไป ส่งไปที่ด้านหน้านะครับ ก็จะทำให้ ฝ้าหายนะครับผม ครับ นี่การ วิธีการไล่ฝ้านะครับ ที่กระจกที่กระจกด้านหน้านะครับฟอนต์ด้านหน้านะครับนะครับ หรือด้านข้างนะครับ ด้านข้างที่มันเกิดที่ข้างเราก็สามารถที่จะ ปรับลมตัวนี้ได้นะครับ ปรับ ปรับลมตัวนี้ให้มันส่องมาที่ ส่องที่ด้านข้างนะครับ นะครับของ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ผมวิธีการปรับ อุณหภูมินะครับ ไล่ฝ้ากระจกด้านหน้านะครับของ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไม่ซับซ้อนนะครับ ง่ายๆนะครับ สำหรับการวิธีการปรับ ไล่ฝ้าที่กระจก นะครับผมของ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ครับผม ครับ Somkid ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ครับมีอะไรเพิ่มเติมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าแนะนำเข้ามาได้นะครับ อยากให้ผมทำอะไร แนะนำเกี่ยวกับอะไรของรถนะครับ ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับผม ครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ